สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูพี่จีอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ได้ทำการบ้านกันเรียบร้อยไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ ลูกๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงใช้หนังสือคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งของสสวทเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆมีหนังสือกันหรือยังตอนนี้ ถ้ามีแล้วเตรียมเปิดไปดูแบบฝึกหัดที่เราจะทำกันด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็คือหน้า ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ บทที่หนึ่งนะคะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และศูนย์นะคะตอนนี้เราเรียนมาก็ใกล้จะจบบทแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะลูกนะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ แบบรูปนะคะ เรียกภาษาอังกฤษว่า pattern นะคะ โอเค แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ <coughs> แบบรูปของจำนวนเป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งพิจารณาได้จากค่าของจำนวนนะคะ หนึ่ง จำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จำนวนเหล่านี้นะคะ <coughs> จะบวกเพิ่มขึ้นจากตัวเดิมนะคะ ไปทีละหนึ่งนะคะ ก็จะได้ค่าที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ สอง จำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสองนะคะ ตัวอย่างเช่น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ตัวอย่างนี้นะคะก็คือการที่เราเอาตัวเดิมเนี่ยลูกบวกเพิ่มไปอีกสองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวถัดไปทางขวามือนะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงค่ะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงนะคะ หนึ่ง จำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ นะคะ ไปเรื่อยๆ เหล่านี้ค่ะคือการลดลงทีละหนึ่งก็คือการที่เราเอาตัวจำนวนนี้ค่ะ ไปลบออกหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นตัวขวามือถัดไปเรื่อยๆนะคะ โดยการลบลบลบออกทีละหนึ่งนะคะ สอง จำนวนที่ลดลงทีละสองนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบสอง สิบ แปด หก สี่ สอง เป็นต้นนะคะ จำนวนเหล่านี้ก็คือถ้าเราเอาจำนวนใดนะคะ ลบออกสองนะคะ ก็จะกลายเป็นตัวถัดไปทางขวามือเรื่อยๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้พบกับ แบบฝึกหัดที่เราจะได้ท้าทายความคิดของเรานะคะ ว่าเราจะเข้าใจบทเรียนนี้หรือเปล่านะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ หาจำนวนที่หายไปในแบบรูปและเติมคำตอบนะคะ ตรงนี้เด็กๆก็จะได้เจอกับแบบฝึกหัดที่ท้าทายความคิดของเรานะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบเจ็ด และจำนวนที่เราไม่ทราบใช่ไหมคะ เขาให้เราหาอะไรลูก แบบรูปของจำนวนที่เป็นยังไง และทีละเท่าไหร่ หมายความว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนั่นเอง จากการสังเกตเด็กๆเห็น เจ็ดสิบเอ็ด ไหมคะ แล้วไป เจ็ดสิบสาม เด็กๆว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เอาละค่ะ ทำตามคุณครูนะคะ ลูกๆก็เอา เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยไว้ในใจนะคะ กำนิ้วไว้แล้วก็กำมือไว้เลย ไว้ที่หัวใจเราเลย เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เอามือขึ้นมาแล้วก็บอกว่า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เมื่อเราชูขึ้นมากี่นิ้ว นั่นแหละค่ะ คือจำนวนตัวนี้ค่ะ ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็คือเพิ่มขึ้น สอง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราอยากรู้ว่า เจ็ดสิบสาม ไปสู่ เจ็ดสิบห้า เนี่ย เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราก็เอา เจ็ดสิบสาม เนี่ย ไว้ในใจเหมือนเดิม แล้วนับต่อจาก เจ็ดสิบสาม ไปให้ถึง เจ็ดสิบห้า นะคะ พร้อมหรือยัง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เป็นไงคะ ชูกี่นิ้ว สองนิ้ว แปลว่าบวกเพิ่ม สอง นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบห้า ไปหา เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ กำมือไว้ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด อ่า ดีดขึ้นมา สองนิ้ว แปลว่าบวก สอง นั่นเอง และตัวสุดท้ายที่เราต้องการหาล่ะคะ มันจะเป็นเท่าไหร่ ง่ายๆเลยค่ะ ลูกๆ ลูกๆก็แค่เอาเลขบวกสองเนี้ยค่ะ มาบวกเข้าไป ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบเจ็ด บวกสอง ก็นับไปค่ะ กำนิ้วไว้ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็เอานิ้วขึ้นมาสองค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมคะ อ่า เราจะ เก้า หรือเปล่า ถูกต้องนะคะ แต่คำตอบ เจ็ดสิบเก้า นี้ไม่ใช่คำถามตรงนี้นะคะ เพราะเขาถามตรงนี้อีกตัวหนึ่งว่าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไร เราก็ไปดูคำตอบที่อยู่บนนี้เลยค่ะ บวกสอง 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 เนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ คือเพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ข้อสองเขาบอกว่า สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสามสิบแปด สองร้อยสามสิบหก สองร้อยสามสิบสี่ และจำนวนอะไรดี เอาละค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนค่ะ แบบรูปของจำนวนนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง จาก สองร้อยสี่สิบ ไปเป็น สองร้อยสามสิบแปด ลูกๆคิดว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงใช่ไหมคะ แต่จะลดลงเท่าไหร่ล่ะ เราก็ดูจากตัวขวามือซึ่งน้อยนะคะ ก็คือ สามสิบแปด นับย้อนกลับไปที่ สี่สิบ สามสิบแปด ไว้ในใจค่ะ สามสิบแปด แล้วก็ สามสิบเก้า สี่สิบ แสดงว่า สอง แต่มันไม่ได้บวกใช่ไหมลูก มันลด เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ จึงเกิดเป็นการลบสองนั่นเอง อ่า ถูกไหมคะ สี่สิบ ลบสอง เหลือ สามสิบแปด เห็นไหมคะลูก เพราะฉะนั้นตัวต่อไปเด็กๆดูจาก สองร้อยสามสิบแปด ค่ะ ไปเป็น สองร้อยสามสิบหก ก็ต้องลบ สอง เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ และ สองร้อยสามสิบหก ไปเป็น สองร้อยสามสิบสี่ ก็ลบสอง ถามว่าตัวต่อไปเราหาได้ไหมลูก ง่ายๆเลยค่ะ เราหาตัวต่อไปโดยการเอาสองเนี่ยมาลบออกนะคะ สี่ลบสองก็เหลือสอง ตัวข้างหน้าเหมือนเดิมก็เป็น สองร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้คำถามอีกอย่างก็คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละเท่าไหร่ เราก็ไปเอาคำตอบที่อยู่ที่ข้างบนนี้นะคะ ซึ่งเป็นการลบหรือลดลงทีละเท่าไหร่ลูก สอง นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้าง ยากไหม อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเจออันต่อไป โอ้ท้าทายกว่านี้เยอะเลย เอาละค่ะ คราวนี้เป็นตัวอย่างที่สองที่ที่เราจะมีข้อข้ออะไรนะเขาเรียกแบบฝึกหัดที่หลากหลายขึ้นนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ คราวนี้ตัวที่หายไปเนี่ยอยู่ทั้งหน้าและหลังเลยค่ะลูก อ้าว แล้วเราจะหาได้ยังไงคะ คราวนี้ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ไปในตัวที่เราเห็นนะคะว่ามีจำนวนอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ย เช่น หกร้อยสามสิบเก้า ไปหา หกร้อยสี่สิบเอ็ด หรือ หกร้อยสี่สิบเอ็ด ไปหา หกร้อยสี่สิบสาม ก็ได้ แต่เราเริ่มตัวแรกเลยกันดีกว่านะคะ หกร้อยสามสิบเก้า ไป หกร้อยสี่สิบเอ็ด เด็กๆว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นทีละสองนั่นเองนะคะ ต่อไปจาก หกร้อยสี่สิบเอ็ด ไป หกร้อยสี่สิบสาม เด็กๆว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก เอานับจาก หกร้อยสี่สิบเอ็ด หกร้อยสี่สิบสอง หกร้อยสี่สิบสาม ใช่ไหมลูก เพราะเพิ่มสองอีกแล้ว ดังนั้นตัวต่อไปตรงนี้ลูก การที่เราจะหาตัวต่อไปตรงนี้ไม่ได้ยากเลย เพราะเราก็แค่เอาบวกสองเนี้ยค่ะ มาบวกเข้าไป หกร้อยสี่สิบสาม บวกอีกสอง ก็ชูสองนิ้วไว้ลูก หกร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ หกร้อยสี่สิบสี่ และ หกร้อยสี่สิบห้า เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะได้คำตอบตรงกับที่คิดไว้ไหม โอเค ถูกต้องเห็นไหมคะ เมื่อถูกต้องแล้วเราก็ยังเหลือคำถามอีกหนึ่งอันที่อยู่หน้าอันแรกเลยลูก แต่จากการดูเนี่ยมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าไปทางขวามือ แต่ถ้ามันไปทางซ้ายมือมันต้องลดลงถูกไหมลูก ดังนั้นตัวนี้จึงประหลาดกว่าเพื่อน นั่นก็คือเราจะต้องเอาหกร้อยสามสิบเก้าเนี้ยลูก ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปแปลว่าต้องลบออกสองค่ะลูก เพื่อให้ได้ตัวที่น้อยลง ถูกไหมคะ ไปซ้ายมือมันต้องน้อยลง ก็เอาเก้าไปลบสองนะคะ ก็เหลือเจ็ด แต่ตัวข้างหน้าเหมือนเดิม เพราะข้อนี้น่าจะตอบว่าเท่าไหร่ลูก หกร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากนะ สู้ๆ สู้ๆ อีกข้อเดียวแล้ว ต่อไปข้อที่สองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบแปด แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็จุดๆๆ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ ข้อนี้สังเกตว่าตรงนี้หายไปเป็นสองจำนวนเลย ไม่ต้องตกใจค่ะ ไปจำนวนที่มันอยู่ติดกันค่ะลูก เอาละค่ะ เรามาดูจำนวนแรก สี่ร้อยห้าสิบสอง ไปหา สี่ร้อยห้าสิบ เพิ่มขึ้นหรือลดลงเอ่ย ลดลงใช่ไหมคะ แต่ลดลงเท่าไหร่ลูก สอง นั่นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าแบบรูปของเรามันจะลดลงทีละสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปที่ตัวที่หนึ่งเลยจ้ะ ตัวที่หนึ่งเราจะหาตัวถัดไปก็ไม่ยากลูก เราก็เอาแบบรูปที่ว่าลบสองเนี้ยค่ะ มาลบออกสองนะคะ สี่สิบ อ่า สี่ร้อยห้าสิบแปด ลบสอง เหลือเท่าไหร่ลูก แปดลบสอง เหลือหก ตัวข้างหน้าเหมือนเดิม ได้ สี่ร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมคะ ตัวต่อไปก็ไม่ยากแล้วค่ะ เราก็ลบสองอีกเหมือนเดิม ก็หกลบสองก็เหลือสี่ แต่ตัวข้างหน้าคือ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ข้างหลังเป็นสอง ก็ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองนะคะ โอเค แล้วเรายังไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า แล้วตัวนี้จะถูกไหม คิดได้ค่ะลูก เราไปต่อได้ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ก็ลบสองลูก สี่ลบสอง เหลือสอง เห็นไหมลูก ตัวข้างหน้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ของเราจึงถูกต้องนะคะ เด็กๆยอดเยี่ยมมากเลยวันนี้ เอาละค่ะ เดี๋ยวพักหายเหนื่อยนิดนึง <laughs> อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเรากันนะคะ ว่าจะง่ายหรือยากนะคะ กิจกรรมของเราคือหน้า ยี่สิบเจ็ด เหมือนที่คุณครูบอกไว้แล้วนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะคะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละสอง และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละสองนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างในนี้ และก็ดูตัวอย่างในคลิปนะคะ แล้วก็มาพิจารณานะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้เราเรียนเพิ่มทีละสองและลดทีละสอง เพราะฉะนั้นเราจำไว้เลย สองนิ้วของเราเท่านั้นนะคะ เราไม่เอาเลขอื่นนะคะ เอาละค่ะ อีกหน้าหนึ่ง คือหน้า ยี่สิบแปด นะคะ ต่อมาจากหน้า ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ตรงนี้ แต่อาจจะมีตัวหน้าหายไป ตัวหลังหายไป ก็อันนี้ให้ลูกๆตั้งใจทำนะคะ ลูกๆนะ ไม่เข้าใจก็ค่อยถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยมาถามคุณครูที่โรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ ก็เด็กๆไม่ต้องรีบทำการบ้านมากเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าทำวันนี้หนึ่งหน้า พรุ่งนี้ก็อาจจะทำหนึ่งหน้า หรือตอนเช้าทำหนึ่งหน้า ตอนเย็นทำอีกหนึ่งหน้า ทำบ่อยๆ แล้วเราก็จะเก่งเองนะคะ เด็กๆ และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมทบทวนบทเรียนใน หน่วยในในในหน่วยที่คุณครูแจ้งไปแล้วว่าเราจะมีการทดสอบกันนะคะ การทดสอบของเราก็อาจจะทดสอบในรูปแบบของการทำข้อสอบออนไลน์เหมือนกันนะคะ อาจจะมีการตื่นเต้นกันนิดนึงทั้งคุณครูและนักเรียนเลยนะคะ แต่คุณครูรับรองได้เลยค่ะว่าคุณครูจะ ทำให้นักเรียนไม่เบื่อแน่นอนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นคลิปคุณครูบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ก็จะได้เจอกับคลิปใหม่ๆของครูเสมอเลยสำหรับวันนี้โอเคนะบ๊ายบายไปก่อนดีกว่า